สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดเกมที่ 25 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 31 ธันวากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านแพ้กับเฮาซิตี้ไป 0-1 นอริชซิตี้เสมอกับเรดดิ้ง 1-1 สโต๊กก็แพ้ให้กับเบิร์นลีย์ 0-1 ส่วนสวอนซีเปิดบ้านถล่มวัตฟอร์ดไป 4-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงเป็นเบิร์นลีย์เก็บไป 53 คะแนน อันดับ 2 เชฟยูมี 50 อันดับ 3 แบล็กเบิร์นมี 39 อันดับ 4 กับ 5 เป็นซันเดอร์แลนด์กับวัตฟอร์ดมีทีมละ 37 อันดับ 6 ถึงอันดับที่ 10 ครับ ไม่ว่าจะเป็นมิดเดิลสโบรนอริชซิตี้ ลูตันทาวน์แล้วก็มิลวอลรวมไปถึงเรดดิ้งฮะเก็บไป 36 คะแนนเท่ากัน ส่วนโซนท้ายตารางอันดับ 22 และก็ 23 เป็นฮัดเดอร์ฟิลด์กับแบล็กพูลมีทีมละ 25 ส่วนบ๊วยเป็นวีแกนที่เก็บไป 24 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นวิกเตอร์เกียวเคเรสกับชูบะอักปอมที่ซัดไปคนละ 12 ประตู และเดี๋ยวส่องท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปวันอาทิตย์นี้ฮะปีใหม่ 1 มกราคมแบล็กเบิร์นเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟแบล็กพูลเจอซันเดอร์แลนด์โคเวนที่พบกับบริสตอลซิตี้ฮัดเดอร์ฟิลด์เจอลูตันและก็มิลวอลเจอกับทางลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ด วันจันทร์ที่ 2 มกราคมครับมีเบอร์มิงแฮมพบกับมิดเดิลสโบรนอริชซิตี้เจอกับวัตฟอร์ดสโต๊กพบเปรสตันสวอนซีเจอเบิร์นลีย์เวสต์บรอมพบกับเรดดิ้งวีแกนเจอเฮาและก็ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด